อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 328 คลิป EP 328 กัน 5 จิตตาวรรค จิต 5 จิตตาคลวรรค สิกขาบทที่ 7 พระบัญญัติ 5 จิตตาคลวรรค สิกขาบทที่ 7 ว่าด้วยการใช้ผ้า ซับฤดูไม่สละ เรื่องภิกษุณีทุลนันธา พระบัญญัติ 1004 ก็ภิกษุณีใดใช้ผ้า ซับฤดูแล้วไม่ยอมสละ ต้อง อาบัติปาจิตตีย์ หมายเหตุ ผ้าซับฤดู ใน สมัยปัจจุบันคือผ้าอนามัย เรื่องภิกษุณีทุลนันธาจบ สิกขาบทวิภังค์ 1005 คำว่า ก็ใด คือผู้ใด ผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็ใด คำว่า ภิกษุณี มีคำอธิบายว่า ที่ชื่อว่าภิกษุณี เพราะ เป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประสงค์เอาว่า ภิกษุณี ในความหมายนี้ ที่ชื่อว่า ผ้าซับฤดู หรือ หมายเหตุผ้าอนามัย ได้แก่ ของหรือผ้า ที่เขาถวายไว้ให้ภิกษุณี ผู้มีประจำเดือนใช้ คำว่า ไม่ยอมสละ หรือแบ่งปัน คือ ใช้ แล้ว2 หรือ 3 วัน 3 คืนแล้ว ซักหรือแบ่งให้ 4 วันที่ 4 แล้วใช้อีก แล้วไม่ยอมสละให้แก่ภิกษุณี สิกขามนา หรือสมณเณรีรูปอื่น ต้องอาบัติปาจิตตีย์ บทภาชนี ติ กะปาจิตตีย์ 1006 ผ้า หมายเหตุ คือผ้าอนามัยสมัยนี้ เปรียบเทียบ ผ้าที่ยังไม่สละภิกษุณีสำคัญว่ายังไม่สละ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ผ้าที่ยังไม่สละภิกษุณีไม่แน่ใจ ใช้ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ผ้าที่ยังไม่สละ ภิกษุณีสำคัญว่าสละแล้วใช้ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ทุกๆกฎ ผ้าที่สละแล้ว ภิกษุณีสำคัญว่ายังไม่สละ ใช้ ต้องอาบัติทุกกฎ ผ้า ที่สละแล้วภิกษุณีสงสัยใช้ ต้องอาบัติทุกกฎ ผ้า ที่สละแล้วภิกษุณีสำคัญว่าสละแล้วใช้ไม่ต้องอาบัติ ภิกษุณีต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1007 1. ภิกษุณีใช้สอยแล้วสละ 2. ภิกษุณีใช้ผ้าที่สละแล้ว อีก 3. ภิกษุณีใช้สอยในเมื่อภิกษุณีอื่นผู้มีประจำเดือน 4. ภิกษุณีถูกแย่งชิงผ้าเอาไป 5. ภิกษุณีผ้าหาย 6. ภิกษุณีมีเหตุ ผู้สุณีผู้มีเหตุขัดข้อง 7. ภิกษุณีวิกลจริต 8. ภิกษุณีต้นบัญญัติ หมายเหตุ ผ้า ใช้ ซับฤดู หมายถึง ในสมัยนี้คือผ้าอนามัยใช้ ซับ ฤดูหรือประจำเดือน กัน 5 จิตตคลวรรคสิกขาบทที่ 7 อนาปติวาระ สิกขาบทที่ 7 จบ 5 จิตตาคารวรรค สิกขาบทที่ 8 ว่าด้วยการไม่สละที่พัก เรื่องภิกษุณีทุลนันธา 1008 สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีทุลนันธา ไม่สละที่พัก แล้วหลีกไปจาริกไป ต่อมาที่พักนั้นถูกไฟไหม้ ภิกษุณีทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า พวกเราจงช่วยกันขนของออกมา ภิกษุณีบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า พวกดิฉันไม่ขนของออกมา สิ่งใดสิ่งหนึ่งสูญหายไป แม่เจ้าจักท้วงพวกดิฉัน เมื่อภิกษุณีทุลนันธากลับมา สู่ที่พักนั้นอีก ถามภิกษุณีทั้งหลายว่า แม่เจ้า พวกท่านช่วยขนของ ออกบ้างหรือเปล่า ภิกษุณีตอบว่า แม่เจ้า พวกดิฉันไม่ได้ช่วยขน ภิกษุณีทุลนันธาตำหนิประนามโพธนาว่า ฉะไหนพวกภิกษุณี เมื่อที่พักถูกไฟไหม้ จึงไม่ช่วยขนขวายขนออกมาเล่า จึงไม่ช่วยขนของออกมาเล่า บรรดาภิกษุณีผู้มักน้อย พากันตำหนิประนามโพธนาว่า ไฉนแม่เจ้าทุลนันธา ไม่สละที่พักแล้ว หลีกไปจาริกไปเล่า ครั้นแล้ว ภิกษุณีทั้งหลายได้นำเรื่องนี้ไปบอกภิกษุทั้งหลายให้ทราบ พวกภิกษุทั้งหลายได้นำเรื่องนี้ไปบอก ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทราบ ได้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์เพราะ สิกขาบท ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าภิกษุณีทุลนันธา ไม่สละที่พัก แล้วหลีกไป จาริก จริงหรือ ภิกษุณี ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนภิกษุณี ทุลนันธา ไม่สละที่พักแล้วหลีกจาริกไปเล่า ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใส ให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่ง ให้ภิกษุณีทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ จบอ่านลำดับที่ 328 อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 328 คลิป EP 328.